สนับสนุนโดย โซล่าร์โปร ไฮแซดเทล
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมวิชัยทองอินและทีมงานวาไรตี้อีโค่อีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา1 ทุ่มตรงเรามีนัดกันที่นี่นะครับช่อง Catchannel สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็ยัง เป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ สำหรับการเลือก แผงโซลาร์เซลล์ว่าเราจะเลือกแผงชนิดใดไม่ว่าจะเป็นโพลีโมโนคริสตัลไลน์ เดี๋ยวเราไปหาผู้เชี่ยวชาญกันไปพบกับอาจารย์พิสูจน์ตันติมาลาไปกันเลยครับผม สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับวันนี้กับอาจารย์พิสูจน์ตันติมาลา
ครับ ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมทางบ้านก็ร้องขอมาว่าอยากได้ความรู้เกี่ยวกับ แผ่นโซลาร์เซลล์
แผ่นโซลาร์เซลล์แหมมีของอยู่เต็มอกอยากให้เลย
ครับ ครับแผ่นโซลาร์เซลล์ว่า แผ่นแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อยากจะขอความรู้อาจารย์วันนี้
ครับ
ครับผมให้ท่านผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่า
ครับเอาแบบบ้านๆตลาดตลาดนะ
เอาบ้านๆครับบ้านๆ
ไอแบบที่ลึกซึ้งจนไม่มีอะไรเดี๋ยวพูดให้นิดๆนิดๆนะ
ครับผม ครับผม
ครับ เริ่ม
เริ่มแรกนี่มีเป็นแผงที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไป ที่ได้ยินกันคุ้นหูก็คือ
อ่า
โพลีโมโนอะไรเงี้ยมันมีอะไรที่เยอะแยะไปมากกว่านั้นไหมครับอาจารย์
อ่า ก็มี แผ่นฟิล์มบาง
ครับ
ที่เรียกอะไร thin film
ทีมฟิล์ม
นะครับ
ครับ
จริงๆแล้วในอเมริกาเนี่ยตอนนี้นะในระดับตลาดเนี่ยมันมี
ครับ
CIGS
CIGS
เดี๋ยวขึ้นตัวหนังสือให้ดูดีกว่า
ครับผม
ผมอ่านสะกดค่อนข้างยากนะครับประเทศไทยมีคนเอาเข้ามาแล้ว
ครับ ครับ
แต่การตลาดไม่เก่ง
อื
นะครับ
ม
มีก็ไปใช้กันแล้วที่เพชรบุรี
ครับ
เขาว่า2 โมงกว่านี่ ปั๊มเดินเลย
อืม
แสงนิดๆก็ได้
ได้เลย
แล้วขนาดเนี้ยขนาดเราเนี้ยขนาดเราโมโนที่ผมมีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าจะเอามาแล้วแกก็ให้ผมนะให้ผมมาลอง
ครับ ครับ
ผมไม่มีเวลาไป นะ
อ๋อครับผม
คืออย่างนี้เดี๋ยวพูดเรื่องยากก่อนแล้วกัน
ครับ
ไอ้ thin film เนี่ยนะเพราะเราต่อไปยังไม่พูดละ
ทีมฟิล์ม ครับ
CIGS เนี่ย เขาบอกในอเมริกาเนี่ย มันถือท่านี้ นะครับแล้วก็
หนีบจักแร้
หนีบจักแร้ขึ้นเลยเนื่องจากอเมริกามันตัวใหญ่
อ๋อครับ
แล้วน้ำหนักประมาณสัก9กิโลมั้ง9หรือ11กิโลเลย
9 กิโล
อ่ะ ขึ้นวางเลยหมายความว่าในกิจกรรมเล็กๆนั้นอย่างเช่น
แสงสว่าง
พวก บ้านพักอาศัยเอ้ยเขาใช้กันครบเลยนะ
พัดลม อ๋อใช้ครบเลย
กิจการเล็กหมายความว่า หลังคาเขาปูเต็มหลังคาเลย
คือ อ๋อครับผม
ของฟาร์ม ฟาร์มไม่ใช่ฟาร์มโซลาร์เซลล์นะ
ครับ
ฟาร์มเลี้ยงสัตว์อะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
นะที่ห่างไกลเขาก็ช่วยกันสองเขาเรียกอะไรสองครอบครัวหรืออะไรเนี่ย
ครับ
มาช่วยกันอีกคนนึงส่งของให้ ไอ้หัวหน้าครอบครัวนู้นก็ยกไปวาง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยลักษณะเนี้ย
แบบเนี้ย
ครับแต่ที่ผมได้มามันความกว้างจะน้อยหน่อยนะครับไม่กว้างอันนี้มันค่อนข้างจะรัด
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
คือทีมฟิล์ม
Thin film TIN
ทีมทีม
thin film
ฟิล์มนะครับ
บางคนเรียก thin ฟิล์มบาง
ครับ
นะแต่เป็นอันนี้เป็นเทคโนโลยีสูงสูงกว่านั้น
สูงกว่านั้น
นะครับอันนี้ก็เทคโนโลยีนี้เขาเรียกว่า masterpiece เลย
ครับผม
นะครับไปแปลแล้ว masterpiece <laughs> ผลงานดีเด่นแล้วกันแหละนะครับเอางั้น
อ๋อครับผม ครับ อ่ะ
ต่อไปไม่พูดละ
อ่ะ ต่อไปไม่พูดแล้วอันนี้
เพราะว่ามันหาของไม่ได้
ให้รู้
ให้รู้ไว้นะครับว่ามีอยู่ครับ
ให้รู้ไว้นะครับครับผม
แล้วเทคโนโลยีนี้ มันทำอยู่ที่อเมริกาแคนาดาและเม็กซิโก
ครับ
มันไม่ลามมาจีน
อื
ดังนั้นเป็นไงถ้าไม่ลามมาจีนถึงเราไหม
ม ไม่ถึง
ไม่ถึงครับงั้นเราก็ไม่พูด
ครับ ครับผม
นะครับ
อ่ะมาที่ตัวที่
ยอดนิยมท้องตลาด
ยอดนิยมท้องตลาดกันครับ
ครับ เรียกว่า mono
โมโน
นะครับกับ poly
ครับ
monocrystalline
ครับ
mono แปลว่าผนึกผลึกผลึก
ผลึกนะครับอาจารย์
ผลึกเดียว mono ก็แปลว่าเดียว
ครับ
crystalline ก็ผลึกนะครับผลึก
หน้าตาของ
ผลึกอัญมณีผลึกแก้วอะไรเขาเรียกผลึกนะก็คือ crystalline
อัน นี้คือ โมโน
mono นะครับ monocrystalline แล้วก็อีก
ข้อแตกต่างอาจารย์
เอาเลยนะ
ครับ
คืออย่างนี้ mono เนี่ยมันเป็นการผลิตเรียกว่าต้นทางแล้วกัน ไอ้หลักวิทยาศาสตร์อะไรผมไม่พูดนะเพราะโอ้โหโคตรยาวไม่รู้เราจะไปทำอะไรนะครับ
ครับ ครับผม
มันผลิตมาเป็นแผ่นกลมๆก็คือผลิตเป็นแท่งกลมๆขึ้นมา
เป็นแท่ง ครับ
แล้วมาสไลด์เหมือนกับอะไรนะไส้กรอกเหรอ
อ๋อ
ไอ้เขาเรียกอะไรนะเบค
อ่าเบคอนครับ
ก็กลมๆกลมๆวางเรียงกันเลยปรากฏว่าเปลืองเนื้อที่
เป็นกลมๆครับ มันใหญ่
เนื่องจากกลมชนกลม
ครับ
ก็จะมีรอยตรงเนี้ยรอยตรงเนี้ย
เยอะ
เรียกว่าอะไรเอ่ยเนี่ยเขาหลามตัดเหรอ
อ่ะฮะ
มาก
มาก
สมัยนี้เขาเลยมาตัดเอาข้างๆออก
เฉือนทิ้ง
เฉือนที่โค้งๆจริงๆมันโค้งนี้นะครับ
ครับผม
โค้งนี้ โค้งไปหมดแล้วก็มาเฉือนออกบนล่างซ้ายขวา
ครับ
ก็เหลือตามรูปนี้ ผมยังใส่เขาน่าจะเฉือนให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ
ใช่ครับ
แต่มันกลัวจะไม่เห็นมันยังไม่เห็นตรงนี้เดี๋ยวนึกว่าดูกันไม่ออกอีก
ดิอ๋อ
เดี๋ยวดู
ให้แตกต่าง
ให้แตกต่างไว้นะครับนี่ก็ตามนี้แหละของจริงก็เหมือนกัน
ครับผม ครับผมครับ
เนี่ยครับ
อันนี้คือโมโน
monocrystalline
ครับผม
นะครับ
ครับ
monocrystalline crystalline
โมโนคริสตัลคริสตัลไลน์ครับ ส่วน
อันนี้ เรียกว่า poly
ตัวนี้โพลี ครับ
poly แปลว่าอะไรหลาย
หลาย
เขาเรียกผลึกรวม poly P O L Y นะ polycrystalline ก็เป็นผลึกรวม
ครับผม ครับ
เขาบอกว่าเอา ของที่ทิ้งจากโมโนเนี่ยนะ
ครับ
ที่เหลือจากโมโนอ่ะเศษเอามาผสมแล้วก็มาทำใหม่
เศษเศษ อ๋อ
ถ้าพูดแบบนี้ปั๊บภาพนี้มันจะเกิดเลย
ภาพนี้
ดูเหมือนกับเนื้อไม่เนียนอ่ะ นะครับ
ครับ
แต่โพลีในท้องตลาดแล้วเนี่ยมีนะเนื้อเนียนๆก็มี
จริงๆครับก็คืออย่างเงี้ยเนื้อเนียน
เนื้อไม่เนียนก็มีเพื่ออย่างเงี้ยอย่างเรียกว่าเนื้อเนียน
ครับผมก็แสดงว่าเนื้อเนียนเนี่ยไม่ได้เอาเศษมาทำ
ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะตอนไปดูโรงงาน
<laughs>
ก็ใส่หมวกไอ้กันผมร่วงอะไรก็เดินไปบางทีก็พูดก็ฟังก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็รู้ว่าหลักแล้วกันนะอย่างนั้น
ครับ ครับ อือฮึ
แต่ไปดูขนาดที่จะต้องใส่หมวกกันผมร่วง กันเลยกันผมอ่ะใส่ชุดขาว
ครับ
ไปดูก็อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะไปดูไอ้ขั้นตอนการทำงานดีกว่าแต่เข้าก็ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันก็ไม่รู้มันหวงหรืออะไรเหมือนกันนะแต่ก็ไปดูได้
ครับ อืม ครับ อ่า ห่วงเทคโนโลยี
ฮะก็ไปดูได้บางที่ก็ให้ดูได้นะครับก็ไปดูกัน
ครับ ครับ
ครับเอาละโพลีกับโมโนต่างกันอย่างไร
ครับ ต่างกันยังไงครับ
เขาบอกโพลีเนี่ย ราคาจะถูกกว่าโมโน
ครับ
โมโนแพงกว่านี่ไล่คู่ไปเลยนะ
ครับ
โมโนแพงกว่าโพลีเล็กน้อย
เล็กน้อยเอง
ตอนนี้ เล็กน้อยเอง
ไม่ได้สูงกันมาก
ต่อ ไม่สูงกันมาก
ครับ
อย่างเช่น โมโนขายสัก25 บาท
25 บาท
ไอ้แต่โทษ โมโนขาย28 บาท
28
โพลีก็ประมาณ24-25 บาท
อ๋อห่างกันไม่มาก
ห่างกันไม่มากต่
ต่อวัตต์
อวัตต์แต่ปรากฏว่าแผ่นหนึ่งเนี่ย
ต่อวัตต์ มันปาไป300วัตต์ละ
300 วัตต์
200กว่าวัตต์ละ
เมื่อกี้ผมห่างสักเท่าไหร่3 บาท339ก็ตกประมาณแผ่นละ1,000ห่าง
ครับราคาห่างกัน
ก็มีเงื่อนไขแล้วเป็นเงื่อนไข
ครับ
ในเรื่องการตลาดนะครับก็เป็นงั้น
ครับ
ราคาคุณภาพ โมโนสูงกว่า
สูงกว่า
ให้ประสิทธิภาพสูงกว่า
อ๋อครับ เยอะไหมครับอาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เล็กน้อยเล็กน้อยตอนนี้มันไล่กันมาแล้ว
คือเทคโนโลยีมัน
สมมุติว่าอันนี้ 19% ไอ้นี่ประมาณ 15-16% แล้ว
ก็ห่างกันไม่มาก
เห็นว่าจะถึงจะขึ้นไป17แล้วแต่
เกือบเท่ากันแล้ว
<laughs> ก็เล็กน้อยเล็กน้อย
<laughs> เกือบจะเท่าแล้วนะ
เดี๋ยว ก็เกือบจะเท่ากัน
ครับผมแต่ถ้าเทียบราคา
ครับ
ก็ มันก็
มันพอๆกันนะ
มันพอๆกัน ครับผมอืม
ทีนี้ไอ้ความรู้เดิมของเราเนี่ยของประเทศเราเนี่ย
ครับ
เรารับมาจากอะไร
มาจาก
เยอรมัน
เยอรมัน
ญี่ปุ่น
ครับ
พวกประเทศเนี้ยเยอรมันยุโรปแล้วกันนะเยอรมันกับยุโรป
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นพวกประเทศเนี้ยเขาใช้โมโนกัน ดังนั้นเราก็บอกโมโนดี
ครับ อ๋อไปตามเขา
ไปตามเขา
ครับ จริงๆไม่ใช่
เอาอย่าย้อนผมนะ
ครับ
เดี๋ยวเห็นว่าผมใช้โมโน ผมว่านะเดี๋ยวบอกตรงๆไว้ก่อนนี่ก็อยากใช้แต่ของดีอ่ะดังนั้นผมก็ต้องซื้อโมโนมานะครับอันนั้นเราเดี๋ยวไม่ต้องพูดถึงผมเลยนะ
ครับ ครับ อือฮึ ครับ
ว่าผมต้องใช้ของดีอ่ะผมก็ต้องซื้อโมโนมาเอา
ครับ
นี่ต่อ งั้นเราก็ได้ความรู้จาก ญี่ปุ่น
ครับ กับยุโรป
ยุโรป พวกนี้หนาวหรือร้อน
เมืองหนาว
เมืองหนาว
ครับ
โมโนดีมากเลย
อืมเพราะเขาชอบอากาศเย็น
เขาชอบอากาศเย็น ผมไป จีน
ครับ
วิศวกรจีนที่ไม่ใช่ตรงสาขานะรู้จักกันมันก็แปลให้ฟังอ่ะเขาแปลให้ฟังว่าพอพูดเข้าใจว่า เราเนี่ยมันบอกว่าเราเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ได้รับเทคโนโลยีได้ความรู้มาจากญี่ปุ่นกับ ยุโรปทำให้เรา
ครับ
นิยม โมโน
อ๋อ
คุณรู้ไหมมาถึงปีนี้โมโนนี่หายไปเยอะเลย
เพราะอะไรอาจารย์
ผมว่าเรื่องราคา
อ๋อราคา
แม้กระทั่งบริษัทที่ผมปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ย
ครับ
ก็จะเลิกกับโมโนมาผมเสียดายมากเลย
จะไม่นำเข้าโมโนแล้ว
เขาบอกว่าราคาสู้ในตลาดเมืองไทยไม่ได้
ครับ
ผมเสียดายมากเลย
บ้านเราชอบของถูก
ของถูก
ครับ
ถ้าเกิดแม่งมากันหมดแล้วเราจะไม่ได้ของดีๆใช้นะ
อ๋อ
แต่นี้ ก็บอกว่าเราได้รับความรู้จากทางยุโรปแล้ว
ครับ
ทางประเทศหนาว เขาว่ากันว่า แถว Middle East Middle East ก็คือตะวันออกกลาง
ครับ
นะครับแปลมาแล้วก็ตะวันออกกลางเอ้ยเขาใช้โพลีกัน
อ้าว
ก็ผมก็มาวิเคราะห์ดูเฮ้ยมันอากาศร้อนเนี่ย
ครับ
อากาศร้อนเขาใช้โพลีนะ
ก็แสดงว่า
งั้นก็เอ้ของเราคิดถูกว่ะ
เฉพาะอากาศ มีส่วน
แล้วอินเดียเขาก็ใช้
ครับ
นะครับ Middle East นี่เป็นหลายประเทศนะเขาพูดรวมๆกัน
ครับ
นะครับเขาก็อย่างนั้น
อืม
งั้นก็เรื่องคุณภาพเหนือกว่า ราคาแพงกว่า พื้นที่ต่อวัตต์ น้อยกว่าก็ต้องยกให้ โมโนไป
ครับ
แต่ตลาดเนี่ยก็
โพลี
โพลีไป นะครับ
นะครับ
มาถึงวันนี้ ไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจจะเอาไง นะครับแต่ผมถ้าซื้อไว้ใช้เองไว้เล่นเองผมก็ต้องโมโนนะครับ
คือจริงๆแล้วท่านผู้ชมอาจจะตัดสินใจได้แล้วเนื่องจากว่า
ฮะ
ราคา
ครับ
กับ
ประเทศไทยราคาตัวกำหนด
เปอร์เซ็นต์ที่ผลิตได้มันห่างกันไม่มาก
ฮะ
อาจจะยอมรับได้
เปอร์เซ็นต์ที่ผลิต พลังงาน
ครับ
ผลิตไฟฟ้าออกได้
ครับ
ครับ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
นะครับ
ครับ
เฮ้ยโทรทัศน์ไม่ชัดเลย
เอ๊ะลุงไปไหนมา
ซื้อจานดาวเทียมมาติดให้ลูก
โอ้โหติดแฟนเหรอแบบเนี้ย
โอ้เด็กๆ
เอาไป
อยากทีวีชัดก็ต้องใช้จานดาวเทียมไฮแซทเทลซี่ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ติด ต่อ แต่ง แล้วก็เสียบสาย
This is Boomerang.
ไงล่ะ 100%ชัดเลยรอเลย จานดาวเทียมไฮแซทเทล เร็ว ชัด ดี หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ หรือโทร 02 416 9996
Satellite Guide นิตยสารที่ทุกบ้านต้องมี ครบครันทุกเรื่องราวของคอดาวเทียม และวันนี้พร้อมแล้วบน iPad ของคุณ Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
แผ่นก็มีมากมายแล้วอาจารย์
ครับ
มีหลากหลายชนิด เราจะเลือกกันยังไงครับ การที่จะเลือกแผงเนี่ย มีเทคนิค อะไรไหมครับที่จะนำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจง่าย
เราก็เลือกตามขนาดกำลังไฟที่ผลิตได้นะครับ
ๆครับ ครับ
ก็เรียกเป็นวัตต์
ครับ
ก็ไล่ตั้งแต่เล็กๆเลยพวกนี้ 20 วัตต์จนไปถึง100 วัตต์ แล้วแผ่นใหญ่ๆเท่าบานประตู
300
300 วัตต์
ครับผม
นะครับ ก็มีขึ้นไปเรื่อยแต่ทีนี้มันอย่างนี้
ครับ
สมมติว่าเราอยู่หัวไร่ปลายนาเนี่ย เราอยากได้สัก200 วัตต์เนาะ
200วัตต์
หรือ250 วัตต์
ครับ
หรือ300 วัตต์ เราก็ต้องซื้อแผ่นใหญ่มา
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขนยากว่า
ก็ขนยากหน่อย
เดินตามคันนาเนาะ
ครับ
หรือรถอีแตนหรืออะไรก็มันก็ลำบาก
ครับ
ก็ถ้าใช้เราใช้แผ่น
แผ่นเล็ก
100 วัตต์2แผ่น
สองแผ่นสามแผ่น
เดี๋ยวขายข้าวได้ก็ไปซื้อแผ่นหนึ่ง
ครับ
อะไรก็ค่อยซื้อก็ได้ คืออย่างนี้ นอกจาก กำลังไฟที่ได้รับจากแผ่นเนี่ย
ครับ
นะครับ ก็เป็นข้อกำหนดแล้วก็เมื่อกี้บอกไปแล้ว มันจะมีโวลต์เข้ามาเกี่ยวอีก
โวลต์
โวลต์คือ ตัว V นะ
คืออะไร ครับ
แรงดันไฟ
แรงดันไฟ ครับ
แผงโซลาร์เซลล์ที่ผมบอกขนาดตั้งแต่ละ
เล็กขึ้นไปถึงใหญ่เนี่ย
เล็กขึ้นไปถึงใหญ่
ครับ
มันมีแรงดันไฟอยู่ 3ตัว
สามตัว
1 12 โวลต์
ครับ
อยู่ในแผ่นไหน ก็แผ่นตั้งแต่เล็กๆนี่แหละ
ครับ
จนถึงสักแถวๆ200
อืมครับ
150 เนี่ยผมไม่รู้ว่า200มีป่ะนะ
ครับผม
ประมาณนี้ 2 แรงดันไฟ 24 แถวแถว150 ไปจนถึง300 เลย
ครับ
แต่มีงานหนึ่งแรงดันไฟ 48 มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ แรงดันไฟ 12 24 แล้วเป็น 48 นึกออกนะตามนี้
ครับ ครับ
48 มีด้วยเหรอ
48มี
มี
ครับ
เขาไว้ใช้ในพวกกิจการใหญ่ๆ
อื
นะครับแต่ในการสั่งมาครั้งหนึ่งเนี่ย
ม
อาจจะกิจการใหญ่ซื้อไปทั้งหมด 120 แผ่น
ยังเหลือ
เหลืออีก 30 แผ่น ใครมาก็ อาเจ๊ก็ขายไป
ขาย ครับ
มิได้บอกแก่ลูกค้า
ก็คือเป็นแผง
ว่า 48 มันใช้กับอุปกรณ์ท่านไม่ได้นะ
ครับ
อุปกรณ์ร่วมไม่ว่าจะอินเวอร์เตอร์ไม่ว่าจะ charger ต้องดูด้วยว่ามันใช้แรงดันไฟเท่าไหร่
ต้องเท่ากัน
ต้องเท่ากัน
ในการเลือก
ในการเลือก
ครับผม
ดังนั้นน่ากลัวก็คือ 48 นะครับดูให้ดีดูให้ดีถามให้ดี
ครับผม ครับ
นะครับ อย่าให้เจอ
อยากให้เจอ
แต่ในตลาดทั่วๆไปก็จะมี 12 กับ
ครับ
24 นะครับ
ครับ
12 นี่มาใช้ไฟออกมาเนี่ย มันจะมีอุปกรณ์ไฟฟ้า 12 โวลต์ที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดจำนวนมาก
ครับ
ส่วน 24 ก็จะน้อยลง
อื
นะครับ อย่างเช่นปั๊มน้ำ
ม ครับ ถ้าเกิดว่า
ขนาดเล็กก็มี12มี24 48ไม่
48ไม่มี
มีครับ
คือหายาก
หายาก ดังนั้น12นี่ก็มีเยอะเลย
ครับ
12เนี่ยนอกจากหลอดไฟเนี่ยมีมากมายนะครับเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูหน่อย
ครับผม
มีมากมายแล้วก็ ยังมีไปถึง โทรทัศน์
ครับ
วิทยุนะอุปกรณ์พัดลมเนี่ย
ที่เป็น12
ครับเอางี้หัวไร่ไปนาก็คือ แสงสว่างกับพัดลม
ไฟหลอดไฟพัดลม
นะ เอ๊ะมีตังหน่อยก็
ก็ทีวี
โทรทัศน์ นะฮะนะครับไม่
ทีวีดาวเทียม
ฮะ ก็12โวลต์ทั้งนั้น
ครับอ๋อ12 โวลต์ทั้งนั้นเลย
นะครับ ครับ ดังนั้นครับครับ
ที่อาจารย์บอกว่ากิจกรรม12โวลต์ก็คืออันเนี้ย
ครับ
ในบ้านหลังน้อยไม่ใหญ่มากเนี่ย
ใช่
ใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
ไม่ต้องไปใช้อินเวอร์เตอร์ไม่ต้องไปแปลงอะไร
ไม่ต้องเลย
จากแผงมาเข้าแบต
จากแผงมา แปลงมาปรับซะหน่อย
มาปรับหน่อย
ก็คือ control charger
ใช่ครับ
จาก control charger ก็ไปเข้าแบต
ครับ
แล้วเอาไปใช้เลย12โวลต์
อ๋อ12โวลต์
นะครับไม่ต้องไปผ่าแผงไปอะไรนะครับเดี๋ยวจะประกันไม่ได้รู้กันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ประกันหมด
ประกันหมดนะไม่ได้ต่อต้านใครนะแต่บอกให้ฟัง
ครับ ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็เราก็ใช้ได้เลยดังนั้นเราใช้ครั้งแรกเราอาจจะใช้100วัตต์ก่อน
ก็คือ
มีตังแผงเดียว
เป็น12 อยู่แล้ว
12แล้วมีตังก็เพิ่มเป็น
200
200
ครับ
300 นะครับก็เพิ่มไป
ไม่พอก็เพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ
ขายข้าวได้ขายมันได้ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ครับมีไร่มันด้วยเนาะ
มีครับมี
ผมยังไม่ได้ไปดูเลยวันหลังชวนไปดูหน่อยนะนึกแต่มีแต่ข้าวเมื่อกี้
ครับ ครับมีไร่มันมีสวนยาง
ครับ ครับ
ไร่อ้อยนะชาวบ้านเรามีเยอะแยะเลยตอนนี้ครับผม
ก็ปั๊มน้ำในเล็กๆเนี่ยไม่ต้องไปหาบน้ำนะเท่าไหร่นะ5 เมตรหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องไปหาบก็ไม่ต้องไปตักไปอะไรก็
ปี๊ดดูดเลย
เสียบปลั๊กเลยกดสวิตช์เอา
ครับ
ก็ดูดเข้ามาถังดูดนั่งดูโทรทัศน์ปั๊บเอาเต็มแล้วก็ปิดก็แค่นั้นน่ะ
ครับ
เพราะเราก็อยากสบายบ้างอ่ะแหมจะให้ลำบากอะไรกันตลอดชีวิต
นะ
นะครับมีตังก็ซื้อเอานะครับทั้งแสงสว่างทั้งพัดลมทั้งปั๊มน้ำ
ก็
นะครับ
ครบเลย
ใช่ใช้ไฟ12 โวลต์
12 โวลต์
ครับ
ครับโอ้โหนะฮะอ่ะ
ทีนี้
มาต่อกันที่การสังเกต
การสังเกต
ครับ
ในการคิด ว่ากำลังไฟมาจากไหน
ครับ
นะครับ กำลังไฟก็คือ power นะตัว P power นะ
ครับ power ครับ
ส่วนกำลังไฟเนี่ยจะมาได้ก็ต้องมี2ตัวมีแรงดัน
มีแรงดัน
กับกระแส
กับกระแส
นะครับกระแสเนี่ย
ครับ
ตามหลักที่เรียนมาเขาจะสัญลักษณ์ตัว I
ครับ
นะครับแต่ผมจะใช้เป็นตัว A แล้วกันตัว M แล้วกันนะ
ครับ แอม
M แล้วกันนะ
ครับ
แล้วก็แรงดันก็โวลต์อันนี้ตรงกันตัว V เหมือนกัน
ครับ
นะครับ เราก็ดูจากหลังแผ่นอันนี้ขึ้นแล้วใช่ไหมหลังแผ่น
อันนี้คือหลังแผ่นครับ
หลังแผ่น ก็คือ Data คือข้อมูลหรือสเปคนะครับ
ครับ
กำลังไฟก็คือตัวนี้บนสุดก็จะเห็นว่ามันกี่วัตต์นะครับเดี๋ยวคุณกลับไปดูหลังแผงของแต่ละที่หรือจะซื้อก็บันทึกไว้แล้วกันนะครับ
ครับผม
สมมุติว่ากำลังไฟ
แผ่นนี้
ร้อยวัตต์
100 วัตต์ ครับ
ต้องประกอบด้วย
มีอะไรบ้างครับ
แรงดัน
แรงดันครับ
แรงดันมีหน่วยเป็นโวลต์
อ๋อเป็นโวลต์ครับ
แล้วก็กระแส มีหน่วยเป็นแอมป์
ครับ
นะครับเอา2ตัวคูณกันจะเท่ากับ อะไรเท่ากับวัตต์วัตต์คือกำลังไฟที่ได้
วัตต์ ครับผม
เดี๋ยวไปลองทำกัน
อย่างตัวนี้
นี่คือความถูกต้องอันนี้เรื่องถูกต้อง
แผง100วัตต์ตัวนี้ก็จะเป็นบอกว่าโวลต์ที่
ครับ
18.5
maximum power เนี่ยแหละ
ครับผมแล้วก็แอมป์อยู่ที่ 5.41
5 เศษลองคูณกันจะได้สักประมาณสักได้
100 100.0 กว่า
นั่นแหละก็เรียกว่า100
ครับผม
วัตต์
100วัตต์
วิธีการคูณวิธีการคำนวณที่ถูกต้อง
ครับ
ตามนี้
นี่คือเป็นวิธีที่ถูกต้อง
ผมย้ำ2ทีนะ
ครับเห็นบางที่ จะบอกว่าให้เอา maximum ใช่ไหมอาจารย์
เอาตัวนี้เอาตัว shortcut กับ open
ช็อต อ๋อ short cut
short circuit กับ open circuit มา
ช็อต อ๋อ
ลองคำนวณดู
22.4
โอ้โหเยอะจัง
โวลต์คูณ 5.9
เยอะจัง ลองคำนวณออกมา
130 กว่า
130กว่า
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ได้ตังค์เพิ่มไหมเนี่ย
ได้ตังค์เพิ่มสิอาจารย์
แล้วบอกกับลูกค้าว่าไง
เปลี่ยน nameplate เป็น120แล้วกัน ได้เพิ่มขึ้นมาอีก20วัตต์
หรือไม่เปลี่ยนก็บอกของเขาเป็นยังไง
130
นี่มันช็อตครับ
ครับ
มันกับมัน open ครับ
อืม
ก่อนคือแผ่นจะพังกันนี่
ครับผม
หรือมันเป็นไปได้เปล่าก็ไม่รู้
ครับแล้วอีกอันหนึ่งอาจารย์ผมเห็นว่า
ครับ
maximum system voltage 1,000 โวลต์ ตัวนี้คืออะไรครับ
อ๋อ เขาทดสอบสูงสุด
ครับ
ของระบบ แต่อย่าไปสนใจแล้วมากอันนี้
ไม่ต้องไปสนใจ
ไม่ต้องไปสนใจ
คือสนใจจริงๆกับ
สามตัวนี้
แถวบนเนี่ย
สนใจสามตัวนี้ครับ
ครับผม ครับไอตัวนี้ก็
แล้วก็อยากจะถือไหวไม่ไหวมันมีเวทอยู่มีเปล่านี้
มีครับมี
มีนะเท่าไหร่นะ
8.2 กิโล
8.2 กิโล เวทขนาดนี้คือน้ำหนักขนาดนี้
ครับ
ฝรั่งเขาหิ้วเขาทำท่าอย่างเงี้ย้
หิ วได้
ทำจับเงี้ยมันแผ่นใหญ่นะ
ครับ
แล้วก็ถือขึ้นข้างบนไป
แต่ถ้าแผ่น300นี่20กว่ากิโลเกือบ30 กิโล
2 20ก็2คน
สองคน
นะ <laughs> ครับ
ครับผม
อันนี้ก็ตามนี้
ครับ
ครับ มีอะไรอีกไหมเอ่ย
มีหมดแล้ว
เนี่ยผมว่าวิธีดูก็ดูนะอย่าไปดูมาก
ครับผม
เพราะว่ามีเพื่อนช่างโทรศัพท์มาหาผมว่าให้สอนง่ายๆและให้เข้าใจ
ครับ
ผมถนัดละเรื่องนี้
นี่คือง่ายๆแล้ว
พูดให้เรื่องยากๆผมพูดง่ายหมดนะ
ครับอาจารย์
แปลให้หมดนะครับไม่ว่าโวลต์ไม่ว่าแอมนะครับ
ครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมทางบ้านก็ถามมาอยู่ประจำว่า
ก็แปลให้หมดแล้ว ครับ
บางยี่ห้อเนี่ยอาจารย์
ครับ
แผ่น300 nameplate บอกว่า300
ครับ
ก็อีกยี่ห้อหนึ่งมัน200กว่าเนี่ยทำไมไอ้ตัว300นี่มันไฟน้อยกว่า200กว่ามันเป็นเพราะอะไร
ผมว่ามันเหมือนกับวงจรเหมือนกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันมี
ครับ
ในขั้นผลิตสุดท้ายออกมาเป็นชิ้นงานแล้วเนี่ย
ครับ
มันวัดแล้วไม่ได้
พูดง่ายๆว่าตกเกรดอย่างนั้นหรือเปล่า หรือแบ่งเกรดอาจารย์ A B C D อย่างนี้ไง
มันแบ่งเกรดมันแบ่งเกรดแบ่งเกรดเอาอย่างนี้แล้วกันอันนี้เพื่อนผมเลยพรรคพวกกัน
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
สั่งแผงมาแต่ไม่ใช่อันนี้นะ
ครับ
แผงของอเมริกาแล้วกัน
ครับ
เขาสั่งมาครั้งแรกเนี่ย ขนาดเนี้ยประมาณเนี้ย
โมโนนี่นะ
ไม่ใช่เป็นอย่างอื่นแล้วกันอย่าไปพูดถึงเอาสมมติเอาอย่างไร
เป็นเอาเป็นอย่างอื่น ครับผม
ไม่ใช่อันนี้นะครับอันนี้ดี
ครับ ครับ
เขาสั่งมาเนี่ย120 วัตต์
120 วัตต์ครับ
เวลาผ่านไป
ครับ
เขาสั่งมาอีกอ่ะ140 วัตต์
อือฮึ แล้วเป็นไงครับอาจารย์
มันก็แผ่นเท่ากันผมนึกว่าไอ้140 วัตต์เนี่ยแผ่นต้องกว้างขึ้นหรือยาวขึ้น
ครับ
ปรากฏว่าแผ่นเท่ากัน
ครับ
เฮ้ยโทรทัศน์ไม่ชัดเลย
เอ๊ะลุงไปไหนมา
ซื้อจานดาวเทียมมาติดให้ลูก
โอ้โหติดแฟนเหรอแบบเนี้ย
โอ้เด็กๆ
เอาไป
อยากทีวีชัดก็ต้องใช้จานดาวเทียมไฮแซทเทลซี่ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงแค่ติด ต่อ แต่ง แล้วก็เสียบสาย
This is Boomerang.
ไงล่ะ 100%ชัดเลยรอเลย จานดาวเทียมไฮแซทเทล เร็ว ชัด ดี หาซื้อได้ตามร้านตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ หรือโทร 02 416 9996
Satellite Guide นิตยสารที่ทุกบ้านต้องมี ครบครันทุกเรื่องราวของคอดาวเทียม และวันนี้พร้อมแล้วบน iPad ของคุณ Satellite Guide นิตยสารโทรทัศน์ดาวเทียมฉบับแรกของเมืองไทย
จริงๆมันมีฟังก์ชันในการคิดอะไรเยอะนะ
ครับ
เอายังไงดีเดี๋ยว ก็มีก็เลือก2อย่างเลยนะทีนี้อย่างนี้ในการเลือกเนี่ยมันมีขนาดให้เลือก มันมีขนาดให้เลือกมันมีตั้งแต่ เอาเท่าไหร่20 วัตต์40 วัตต์50 วัตต์80 วัตต์100 วัตต์140ไปจนถึง300 วัตต์
ครับ
อยากเล่นแต่ตังค์น้อย
อือฮึ
ผมอยากให้ทุกท่านเลย เก็บตังค์นิดนึงถ้าตังค์น้อยมากๆนะ
ครับ เก็บก่อน
เริ่มซื้อที่สัก50 วัตต์ก่อน
ครับ50 วัตต์
50 วัตต์
ครับ
12 โวลต์50 วัตต์เนี่ย ทำไมต้องเลือกขนาดนี้
เพราะว่าอะไรครับ
มันต่ำไปแล้วมันใช้อะไรกันไม่ค่อยได้อะแล้วเราเติบโตไม่ได้
อ๋อ ครับ
เติบโตไม่ได้ได้ยังไงสมมุติว่าเราไปซื้อ50 วัตต์มาแล้ว เดือนหน้าเราพอใจมันไอ้50 วัตต์เนี้ยเราอยากได้อีก50 วัตต์ไหม
ครับ
เราก็ซื้อมาอีก50 วัตต์มันจะเข้ากัน
อือฮึ
เมื่อได้100 วัตต์แล้วเนี่ยในครอบครัวเราเนี่ยบางทีเราไม่ได้ถือตังค์เอง
ครับ ครับ
ไม่รู้ใครถือก็คิดเอาเองแล้ว เขาเห็นว่ารู้สึกดีเขาอาจจะเราอาจจะขอเขาอีกมาซื้อ100 วัตต์เลยหรือซื้ออีก50
ครับ
วัตต์2แผ่นรวมแล้ว200 วัตต์นี้เป็นเนื้อเป็นหนังแล้ว
อ๋อก็ได้ใหญ่ขึ้นมาได้ไฟเยอะขึ้น
ได้ใหญ่ขึ้นทำอะไรต่ออะไรได้
ครับ
ที่บ้านมีบ่อปลาเล็กๆไหมอยากได้ปั๊มไหม
อยากได้ปั๊มอ๋อปั๊มน้ำ
อะไรเนี่ย ได้ เรื่องไฟทางไฟลงรถไฟภายนอกเนี่ยไอ้ไฟที่เปิดตลอดวันเนี่ย เราใช้หลอด LED สัก5 วัตต์3 วัตต์7 วัตต์อะไรเนี่ยเอามาใช้ได้
ครับ
ครับไม่ต้องไปถึงเตารีดนะอย่าเพิ่งถึงเอาเรื่องแสงสว่างก่อนกับปั๊มเล็กๆครับ
ครับผมครับผม ครับก็
เนี่ยครับก็ เริ่มอยากให้เริ่มที่สัก
50
50ขึ้นไปถ้ามีตังก็สัก100
นะฮะ ครับผมอย่างต่ำ
นะครับ เว้นแต่ถ้ามีเยอะก็ ติดมันเลย250เต็มหลังคาอะไรก็ว่าไป
250เต็มหลังคาเลย
ครับ
นะครับ
ครับครับ
อาจารย์ครับ อยู่ข้างหลังผมเนี่ย
ครับ
เป็นรายการใหม่ ที่จะพบกัน
รายการใหม่
เร็วๆนี้
ครับ
ทางช่อง Cat Channel เรานะครับท่านผู้ชมทุกวัน
ครับ
พฤหัส
พฤหัส 1 ทุ่มตรง
1 ทุ่มตรง
ครับ
วาไรตี้อีโคออกทุกวันอาทิตย์1 ทุ่มตรง
ครับ
แล้วก็ทางวาไรตี้อีโคจะมี rerun ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 16:30 น.
ครับ
ทุกวันนะครับ
ครับ รายการนี้ผมทำหน้าที่กูรูผู้รู้
กูรูผู้รู้
ถามเธอเดี๋ยวผมไปค้นคว้าให้
ครับ
นะผมไม่ได้เก่งพิเศษหรอกแต่มัน
ถามอาจารย์มาเดี๋ยวอาจารย์ไปหาคำตอบให้
แต่เรื่องค้นคว้านี่ชอบนักเลย
ครับผม
ไว้ลับสมองครับ
นะครับก็เร็วๆนี้
ครับ
พบกับรายการชอช่างรอบรู้นะครับเป็นช่วงใหม่รายการใหม่
ครับ รายการก็พักพวกกันทั้งนั้นแหละนะครับอันนี้ก็ของเจ้านายผม
ครับผม ครับผม
นะครับ
ก็ ผลิตรายการโดยไทยแซทนะ
ครับ
ครับก็เร็วๆนี้เป็นกำลังใจให้อาจารย์มนตรีนะครับ
ครับ
ในการรับชมช่องชอช่างรอบรู้
ครับ
โอ้รายการ
เป็นสาระหลากหลาย
ใช่ครับซึ่งช่อง Variety IT เนี่ยอยู่ในช่อง Cat Channel เรารู้สึกว่ามีเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ
ผมไปเจอทางเจ้าที่นั่นเขาก็บอกว่าเขาเน้นละ
ครับ
ครับ
เน้นเป็นเรื่อง
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
ครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้กันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ
ความจริงเรื่องมีอีกมากนะ
ครับผม
ท่านวิชัย
ครับแล้วก็เราจะต่อกันในตอนหน้านะครับสำหรับ ท้ายนี้อาจารย์มีฝากเรื่องประชาสัมพันธ์งานอบรมจะมีเมื่อไหร่ครับ
คืออย่างนี้ต้นเดือนหน้าผมคิดไว้ใจก็ขออนุมัติแล้วนะ
ครับผม
ผมจะจัดอบรมอันนี้นะครับก็มีทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ
ครับ
นะครับ ภาคทฤษฎีเนี่ยก็คือชีวิตจริงของช่างที่ต้องไปพบกับลูกค้าเลย
ครับ
คุณตอบ คำถามนั้นต้องได้คุณต้องจับลูกค้านี้ให้ได้ผมอยากให้เป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
ถ้าไม่ได้ ไม่ผ่านแต่ไม่ต้องกลัวผมจะติวให้ นะครับวิธีการนะครับ
ครับผม มีค่าลงทะเบียนไหมครับ
มีเดี๋ยวอีกนิดนึงนิดก่อนเนี่ยภาคปฏิบัติ
มี ครับ ภาคปฏิบัติ
ปฏิบัติจริงเลย
ครับผม
นะครับคุณก็
ทำจริงต่อจริง
ต่อจริง
ครับ
MC4 ที่ไหนเขาไม่มีให้บีบนะครับเข้าหัว MC4 เนี่ย
อาจารย์พิสุทธิ์มีให้บีบ
มีให้บีบทุกคนได้จับ MC4
ครับ
งานหนึ่งมันเป็นร้อยๆ MB4 แพง
งานนี้ห้ามพลาดนะครับ
ห้ามพลาดนะครับผมจะอย่างนี้ ค่าสมัครสมมุตินะสมมุติ
ครับ
สัก 2,900 บาท
ประมาณ
2,990 บาท
ประมาณ
ครับต่อ 2คน
ครับผม สองคน
จะมาคนเดียวไม่ได้นะ
ครับเพราะต้องช่วยกันทำ
คือคุณเสียตังค์ให้ผมเนี่ยเสียคนเดียวแล้วคุณพาลูกน้องมาหรือพาใครมาด้วยเป็นลูกมือ
ครับ ครับ เป็นลูกมือ
ชีวิตจริงเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
อืมนะครับก็
ปฏิบัติเสร็จยกแผงกลับบ้านไปเลย
เร็ว เร็วเร็วนี้คอยติดตาม
ครับ
เดี๋ยวทาง วาไรตี้อีโค่ จะมาอัปเดตข่าวว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ให้
ครับ
นะครับผม
ครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์พิสูตรตันติมาลามากเลยนะครับที่ให้ความรู้กับทางรายการขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผู้นำระบบอินเวอร์เตอร์ตัวจริง สุดยอดด้วยนวัตกรรม protection รอบด้าน สำหรับงานโซลาร์เซลล์ ทนอึดแกร่งต้องโซลาร์โปร หาซื้อได้แล้วตามร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ง่ายเลยทีเดียวใช่ไหมครับในการตัดสินใจสำหรับท่านใดที่รับชมรายการก็ เลือกแผงโซลาร์เซลล์กันไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ สำหรับค่ำคืนนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
ร่วมพูดคุยสนทนาเรื่องดาวเทียม ปัญหาและเทคนิคต่างๆ หาความรู้เพิ่มเติม เพียงเข้ามาที่ www.satfever.com คลิกเลย